มาเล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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเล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 
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ครูก็ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนอาเซียนนะคะ โดยวันนี้นะคะครูก็จะพาไปสนุกเพลิดเพลินแล้วก็ไปท่องเที่ยวกับประเทศมาเลเซียค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีครูทั้งหมด 3 ท่านนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศมาเลเซีย โดยครูจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียคร่าวๆก่อนนะคะโดยประเทศมาเลเซียนะคะจะตั้งอยู่ที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยมีดินแดนนะคะทั้งหมด 3 ดินแดน มีทั้งหมด 13 รัฐนะคะ แล้วก็มีทะเลจีนใต้นะคะ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วนที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ โดยแบ่งออกเป็นมาเลเซียตะวันออกและมาเลเซียตะวันตก โดยมาเลเซียตะวันตกนะคะ มีดินแดนทางบก และก็ทางทะเลเนี่ยร่วมกับไทย และอีกส่วนหนึ่งนะคะมีดินแดนทางทะเลนะคะ ร่วมกับสิงคโปร์เวียดนามและอินโดนีเซีย มาเลเซียตะวันออกนะคะ มีดินแดนทางบก และทางทะเลร่วมกับบรูไนและอินโดนีเซีย และมีพรมแดนทางทะเลนะคะ ร่วมกับฟิลิปปินส์และเวียดนามนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวต่อไป เรียนเชิญคุณครูท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะคะ ก็คือเมืองกัวลาลัมเปอร์ สกุลเงินริงกิต ภาษาราชการคือภาษามาลายูค่ะ
ค่ะสำหรับประชากรของประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะมีประมาณ 31 ล้านกว่าคนค่ะ แล้วก็มีเนื้อที่ 330,803 ตารางกิโลเมตรนะคะ การปกครองของประเทศมาเลเซียปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาค่ะ
ค่ะก็ นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียนะคะ ที่คุณครูทุกท่านนะคะได้สรุปคร่าวๆมาให้นักเรียนได้ รับความรู้และได้รับฟังกันทั้งสนุกแล้วก็เพลิดเพลินเลยใช่ไหมคะก็วันนี้คุณครูก็ขอจบคลาสเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอให้นักเรียนนะคะได้ประโยชน์ แล้วก็ได้ความรู้อย่างครบถ้วนเต็มที่และก็นำไปปรับใช้หรือว่านำไปใช้ในการสอบต่อยอดต่อไปนะคะคุณครูก็ขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ไว้นะคะจะเป็นข้อห้ามเมื่อเราไปประเทศมาเลเซียนะคะ ไปดูกันเลย
อ้าวสวัสดีชิงชิงไปมาเลเซียเป็นยังไงบ้าง
เอ้า ดี อ๋อ ก็สนุกดีนะ แต่เราไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเรายืนคุยกับคนมาเลเซียคนหนึ่งแล้วเรายืนค้ำสะเอวเว้ย
คือ
แล้วเขาบอกว่าเราอ่ะหยาบคาย เราก็ไม่เข้าใจว่าเราหยาบคายตรงไหน
อ้าว ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยมันเป็นวัฒนธรรมของเขาแหละ เนี่ยอยู่ที่ไทยนะ เรายืนคุยอย่างเงี้ยไม่เห็นเป็นไรเลยเหมือนคุยกับเพื่อนอย่างงี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมแต่พอไปอยู่มาเลเซียนะหูยเขาด่าเราเป็นวรรคเป็นเวงเลยเธอ
ใช่ อืม อาจจะเป็นการไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าสำหรับคนมาเลเซีย
อืมก็น่าจะใช่อย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วเธอล่ะเป็นไงบ้าง
สบายดีจ้า
เออเรามีธุระต้องไปอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย อ้าวชิงทำไมผมร่อนผมสวยจังเลย
นี่เธอ
ทำไมอ่ะ
จับผมแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมหรอ
ที่มาเลเซียเขาถือนะว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันแต่ที่นี่ที่ไทยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ จริงเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ก็เพื่อนกันจับได้เอ้า
ผม สวยเหมือนกันเลย
เอ้ยฟ้าเขาให้ถอดรองเท้าด้วย
เหรอทำไมเราต้องถอดเหรอ
เพราะว่าเวลาเราไปขึ้นเคหสถานนะก็เพื่อความสะอาดนะ
อืมโอเค
ถอดเลย
โอเค
นี่โอเคปะ
โอเค
ค่ะก็วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาในที่นี้ และหากมีโอกาสนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย อ้าวชิงสวัสดี
สวัสดี
ว่าไงไปมาเลเซียมายังไง
โอ้
หรอ
ใช่ถอดเลยถอดตรงนี้เลย
อ๋อ ทำไมเราต้องถอดอ่ะ
เออ อยากลาออกแล้วอ่ะตอนเนี้ย
แล้วเราต้องออกคิดว่า